น่าจะไม่มีพระอยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็นโต๊ะนะครับ นี่แล้วมีร่มนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นโถงไอจะเป็นชะโงกหินนะครับ ออกมานะ ออกมาเป็นเหมือนกับหลังคาเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะเป็นภาพแกะสลักหินนะนี่ครับเหมือนกับมีหินมาขูดบริเวณนี้เลยนะครับนี่ก็คือนี้จะเป็นหัวนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านข้างจะเป็นพญาเหยี่ยวนะพญาแร้งนะครับ ที่มาของผาด้านแล้งนะครับสวัสดีครับ ผมเต้พาเที่ยวป่านะครับ อี พี นี้นะครับผมจะพาคนดูนะ ขึ้นไปชมนะครับถ้ำพระแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งอยู่ที่อำเภอเต่างอยนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับถ้ำพระแห่งนี้นะครับ เขาเรียกว่านะครับถ้ำพระภูดานแล้งนะครับผมซึ่งถ้ำพระแห่งนี้นะครับ ผมมีภาพสลักหินนะครับ ประวัติศาสตร์นะครับ จะคล้ายๆกับภาพสลักหินนะครับภูผายนนะครับ ผมแล้วก็จะมีภาพแกะสลักหินนะครับ ยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ผมจะเหมือนกับพญาแร้งนะ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะพาคนดูทุกคนนะครับ ไปรับชมพร้อมกันกับผมนะ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่นะครับ คนดูทุกคนครับ ไปเดินทางกับผมเลยครับ ระหว่างทางนะครับ เส้นทางที่เราจะขึ้นไปนะ จะขึ้นเขาสูงนะครับ นี่ แล้วก็จะมีลำห้วยเล็กๆนะครับ น่าจะมีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลำห้วยนะครับ กลางป่าเลยนะ ก็คือเหมือนจะมีน้ำไหลทั้งปีนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็เราจะเดินขึ้นไปนะ ป่าแถวนี้ก็เป็นป่าดิบชื้นมากเลยครับ เพราะว่าน้ำมีตลอดทั้งปีเลยนะครับ ก็คือต้นไม้ต้นอะไรคือยังไม่แห้งนะครับ ตอนที่ผมมาตอนนี้นะครับ ผมก็เดือนธันวาคมแล้วนะครับ ถ้าเป็นป่าแถบอื่นก็น่าจะแห้งเหี่ยวหมดแล้วนะครับ แต่บริเวณนี้นะ ยังคงเขียวนี่ครับนี่ข้างบนนะนี่เห็นไหมครับ ข้างบนก็จะเป็นป่าดิบชื้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับต้นปาล์มนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ นี่ไปเดี๋ยวเราเดินกันทางกันต่อครับ นี่นี่ครับก็จะสูงชันประมาณหนึ่งนะครับ ก็น่าจะอยู่ข้างบนนะครับถ้ำพระของเรานะ ไม่รู้ว่าเราขึ้นไปวันนี้นะครับจะเจอของกับพระท่านไหมครับวันนี้ นี่ โอ้นี่ครับมีต้นไม้ใหญ่ระหว่างทางนะครับนี่ เห็นไหมครับ ถ้าใครรู้ว่าต้นอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยนะครับผม นี่ โอ้ป่ารกมากเลยนะครับเห็นไหม โอ้ นี่ครับก็ ด้านล่างที่เราขึ้นมานะครับจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งใต้สุดเลยนะ ก็คือป่าแถวนี้ก็คือมีลำห้วยนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับน้ำไม่แห้งนะครับ นี่ โอ้ มีหินนะครับก้อนหินระหว่างทางนะครับ นี่ โห มีต้นกล้วยนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะมีกล้วยออกหวีนะฝั่งนี้ครับนี่เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นกล้วยป่านะครับนี่ไม่รู้ว่าคนดูเห็นกับผมไหมครับนี่เป็นหวีเล็กๆเลยนะ เห็นไหมครับ โอ้กำลังออกหวีนะครับนี่ ก็คือสมบูรณ์มากครับบริเวณแถบนี้นะ โห ฝั่งนี้นะครับนี่จะมีน้ำ ไหลตลอดเวลาเลยนะเป็นน้ำย้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งโน้นก่อนนะครับไปเดินทางกันต่อครับ นี่ครับเราเดินมานะครับ เราจะเห็นพระท่านนะครับนำผ้าเหลืองมาผูกกับต้นไม้นะครับ แสดงให้รู้นะครับว่าบริเวณนี้นะครับมีพระมาจำพรรษาอยู่นะครับ นี่ ฝั่งด้านนี้นะครับผมขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็ผมจะเจอเป็นนะครับเป็น ห้องน้ำนะครับทำด้วยสังกะสีนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็แล้วก็ต่อระบบน้ำนะครับ ก็ด้านบนฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเป็นวิวกว้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นต้นไทรหรือเปล่านะนี่อยู่บริเวณหน้าผานะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับมีมอสเต็มไปหมดเลยนะ ก็คือน้ำน่าจะไม่แห้งนะขนาดตอนนี้นะครับผมไปป่าบางที่นะไม่มีน้ำเลยนะครับในเขตภาคอีสานนะครับ แต่บริเวณนี้นะครับนี่ โอ้เหมือนครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้เหมือนกับพระท่านนะครับ ได้นำปูนมาก่อไว้นะครับทำเป็นบ่อพักน้ำนะครับ บริเวณนี้นะ นี่ นี่ครับ ตัวนี้จะอยู่บริเวณใต้โถงถ้ำนะครับ นี่ ไม่รู้ว่ามีการขุดหาอะไรหรือเปล่านะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่ โอ้ นี่ นมัสการครับ นมัสการครับ น่าจะไม่มีพระอยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็นโต๊ะนะครับ นี่นะมี ร่มนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับจะเป็นโถง ไอ จะเป็นชะโงกหินนะครับ ออกมานะ ออกมา เป็นเหมือนกับหลังคาเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็ ก็คือจะก่อไว้นะครับ จะมี พระพุทธรูปนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ นี่ ก็คือมีผ้าห่มนะครับ มี น่าจะเป็น ของใช้ของพระนะครับ ตะเกียงนะครับ ฝั่งนี้ ก็มีพระพุทธรูปนะครับ อืม นี่ มีพระพุทธรูปนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ นี่นะ ฝั่งนี้ก็ร่องรอยเหมือนกับเพิ่งทำใหม่ๆเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ แต่แปลกทำไมไม่มีพระอยู่แล้วนะครับ นี่เพิ่งทำใหม่เลยนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ นี่ แล้วก็ฝั่งด้านล่างจะ พระท่านจะทำเป็นระเบียงเลยนะครับ ก็โถงด้านบนนะครับ ฝั่งนี้เลย นี่ ฝั่งนี้น่าจะเคยเป็นเตียงเก่านะครับ ก็คือมีเสื่อ ครบหมดเลยนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ นี่ โอ้นี่ครับ ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ผมเดินมาฝั่งนี้นะครับ เหมือนกับฝั่งด้านนี้นะครับ ที่เห็นกองกองนะครับ เหมือนกับ ผนังของถ้ำนะครับ จะถล่มลงมานะครับ นี่ เนื่องจาก อาอายุหลายร้อยปีนะครับทำให้มีการผุก่อนได้นะครับ นี่ หรือเป็นเพราะท่าน ไม่กล้าอยู่บริเวณนี้หรือเปล่านะครับ นี่ เขาว่ากันว่านะครับ บริเวณถ้ำตัวนี้นะครับ จะเหมือนกับปีกของ พญาแร้งนะครับ เห็นไหมจากปีกออกมานะครับ โถงมาเลยนะ บริเวณฝั่งนี้นะครับ แต่มันแปลกนะครับไม่มีพระอาศัยอยู่แล้วนะครับ ก็คือ มีการต่อน้ำใช้นะครับฝั่งนี้ท่านก็น่าจะเพิ่งทำนะ นี่ครับ ต่อก๊อกน้ำอย่างดีเลยนะครับแต่ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่านะ โอ้น้ำก็ไม่มีแล้วนะครับ แต่น่ามหัศจรรย์มากเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเดินจงกรมนะครับทางเดินจงกรมก็คือ ไอ้พระท่านนะครับเอาไว้ใช้นะครับเดินจงกรมนะครับกำหนดจิตภาวนานะครับใน ในห่วงการเดินนะครับผม เผื่อใครยังไม่รู้นะครับเดินจงกรมมันคือการเป็นการทำสมาธิที่ดีอย่างหนึ่งนะครับนอกจากการนั่งสมาธินะ นี่ครับผม ก็คือภายในภาพรวมๆนะครับจะประมาณนี้นะครับผม นี่จะมี จะมีแค่พระพุทธรูปองค์เล็กนะครับผมแล้วแล้วก็มีพระท่านทำเป็นเตียงนอนนะครับ ฝั่งด้านล่างนะแต่เบื้องต้นนะครับตอนที่ผมขึ้นมาอีกฝั่งนะครับฝั่งด้านนี้นะครับ ผมเห็นเหมือนกับเป็นทางเดินขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนอีกนะครับว่ามันจะมีอะไรอีกไหมครับ แต่เบื้องต้นก็ ฝั่งด้านล่างก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับไม่มีพระอยู่นะครับ ที่แรกนึกว่าจะมีพระอยู่นะครับเพราะว่ายังใหม่มากนะครับ ก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ผนังหินนะครับน่าจะ เพิ่งถล่มลงมานะครับฝั่งตัวนี้นะครับข้างบนนะ ว่าเพิ่งตกลงมานะครับนี่ แล้วก็ด้านในนะครับน่าจะเกิดจากการผุก่อนนะ ก็อันตรายอยู่นะครับเพราะว่าหิน บริเวณนี้นะครับ สภาพน่าจะก่อนเป็น หลายปีแล้วนะครับ ก็น่าจะ ใกล้ถล่มแล้วหรือเปล่าพระท่านถึงมาอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับผมไป เดี๋ยวไปด้วยกันครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นทางขึ้นอีกฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปสำรวจดูนะครับ ก็คือด้านล่างนะครับนี่จะเป็นหุบเหวชันลงไปเลยนะครับมีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะไม่ถึงกับคือพื้นที่แถวนี้นะครับที่ผมบอกนะครับอุดมสมบูรณ์มากนะครับต้นไม้เขียวมากเลยนะ แล้วก็อากาศบริเวณนี้คือเย็นมากเลยนะครับ ก็คือฝั่งด้านขวาของผมนะครับจะเป็น กำแพงหินนะครับสูงมากนะครับแล้วก็มีน้ำย้อยลงมานะครับ นี่น่าจะชุ่มชื้นมากนะครับบริเวณแถบนี้นะครับ นี่ โอ้ข้างบนก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับชันมากเลยนะ นี่ ฝั่งด้านนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะผมเห็นฝั่งด้านขวา แป๊บหนึ่งนะครับ ฝั่งด้านบนนะ จะเป็นเหมือนเห็นเป็นมีการต่อกอกน้ำไว้นะครับ โอ้ ตัวนี้ก็คืออยู่บริเวณด้านบนจาก ด้านล่างนะครับที่เราเดินขึ้นมานะครับ ตัวนี้ที่ผมพบเลยนะครับ เหมือนพระท่านได้เอาผ้าเหลืองนะครับมา มามัดไว้บริเวณนี้นะ โอ้นี่ครับ จะเป็นต้นไทรนะครับคอยอุ้มก้อนหินก้อนใหญ่อยู่บริเวณตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าจะมีผ้าเหลืองของ ไม่รู้ว่าท่านเอาไปมัดไว้ทำไมนะครับ หรือว่าตัวนี้เคยมีกุฏิพระสร้างอยู่หรือเปล่านะ แต่ก็พบร่องรอยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเป็นร่องรอยนะครับของ หลังคานะครับของกุฏิหรือตัวนี้น่าจะเคยเป็นกุฏิอยู่หรือเปล่านะ นี่ครับ เดี๋ยวเราลงไปดูฝั่งนี้ต่อนะครับ โอ้เหมือนถ้าท่านได้กวาด ใบไม้คือ สะอาดมากเลยนะมันเป็นทางเดินไปเลยนะครับฝั่งนี้ โอ้ทางเดินจงกรมหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ โอ้นี่เป็นชะโงกหินเป็นก้อนหินก้อนใหญ่นะครับเต็มไปหมดเลยนะ ฝั่งนี้ก็คืออยู่บริเวณถ้ำพระเมื่อตะกี้นะครับที่เราเดินทางมานะครับ ด้านบนสวยมากนะครับนี่ โอ้นี่ครับตัวนี้คือเป็น มีมอสขึ้นเต็มไปหมดเลยนะโอ้ขนลุกเลยครับนี่ โอ้สวยงามมากเลยครับ ทางเดินจงกรมครับบริเวณนี้นะ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยว จะเจออะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะ เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันครับ หลังจากที่เราได้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ต้นไม้เขียวมากเลยนะยังไม่ ผลิใบเลยครับปกตินี่หน้าหนาวเลยนะ นี่ครับ โอ้ เหมือนกับมีคนมากวาดตลอดเลยนะครับ ฝั่งด้านขวามือของเรานะครับ นี่ น่าจะ เป็นกุฏิพระหรือเปล่านะครับนี่ฝั่งด้านนี้นะครับ นี่ เป็นกุฏิพระร้างนะครับซึ่งน่าจะ เอ็นแล้วนะครับนี่เหมือนท่านได้ผูก สายไว้ฝั่งนี้นะ ผูก เป็นสายไฟนะครับนำมาผูกไว้กับเสาต้นนี้นะครับ อ๋อก็คือเป็นกุฏิเล็กๆนะครับนี่ ฝั่งด้านนี้น่าจะเป็นทางเดินจงกรมอีกหรือเปล่านะ ก็คือป่านี้จะเป็นป่าหน่อไม้ไร่นะครับนี่ ด้านหลังก็หน่อไม้ไร่เต็มเขาเลยนะ อ๋อ แต่แปลกนะครับทำไมถึงไม่มีพระอยู่แล้วนะ ซึ่งบริเวณนี้ก็คือ ฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับ ไม่รู้ว่า กว่าท่านจะขนอิฐขนปูนขึ้นมาได้นะครับ ต้องได้ ใช้เวลานานขนาดไหนนะครับนี่กว่าจะขนขึ้นมาได้นะ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ฝั่งนี้นะครับ ก็ป่าไม้ไร่นะครับ นี่ อ๋อ พอเราขึ้นมาฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นหน้าผานะครับซึ่งสูงมากเลยนะครับ นมัสการครับ แต่ก็ไม่มีเจอพระอยู่ดีนะครับบริเวณนี้นะ นี่ครับผมเห็นไหมสูงมากเลยนะครับ ข้างบนไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับน่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่ากุฏิผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือต้องยอมรับเลยนะครับว่า อยู่สูงมากนะครับไม่รู้ว่าท่านพระท่านนะครับ นำ สิ่งของเหล่านี้นะครับมาได้ยังไงนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิของพระท่านนะครับอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็คือท่านแนะนำผ้าเหลืองนะครับมาทำเป็นฝาผนังนะครับบริเวณนี้นะ โอ้ ก็คือต่อระบบน้ำนะครับ อยู่บนเขานะครับ นี่นี่เป็นห้องส้วมเนาะเป็นห้องส้วมนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่สร้างสร้างกุฏิไว้บนหินเลยนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมขึ้นมาแล้ว ไอ้ บริเวณข้างบนสุดนะครับ น่าจะมีพระท่านได้อาศัยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปเข้านมัสการ พระท่านก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับ เดี๋ยวลองไปเสวนากับท่านก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมจะเป็นภาพแกะสลักหินนะ นี่ครับเหมือนกับ มีหินมาขูดบริเวณนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ เป็นเหมือนกับ ถ้ามองเพลินๆเหมือนกับเป็นเหมือนกับเท้าของ สัตว์ตระกูลสัตว์ปีกนะครับ เห็นไหมจะมีสามง่ามนะ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ โอ้นี่ครับ ถ้าใครจินตนาการว่าเป็นรูปอะไรก็ คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปด้วยนะครับ นี่ ด้านในก็มีนะครับ เห็นไหมด้านล่าง โอ้ ก็ฝั่งด้านนี้นะครับ มันจะเคยเป็น ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ นี่ครับจะมีศาลพระภูมินะครับ ทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ผมขึ้นมาอีกข้างบนสุดแล้วนะครับ จะเป็นเจดีย์นะครับ โอ้นี่ครับมีเจดีย์ สีขาวนะครับ น่าจะรกร้างแล้วนะครับบริเวณข้างบนนะครับ แต่ว่า เบื้องต้นนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ที่ผมเดินขึ้นมาถึง บริเวณกุฏิพระนะครับ ซึ่งมีพระอาจารย์อยู่นะครับ ก็ได้ เสวนาธรรมกับถ้ำไปประมาณสิบนาทีได้นะครับ ก็ ท่านก็ได้เอาน้ำ ให้นะครับ แต่ว่าก็ขอไม่รับไว้ดีกว่า เก็บไว้ให้ท่านได้ฉันดีกว่า เพราะว่าเราก็ได้ พกน้ำมาอยู่นะครับ นี่ เจดีย์ตรงนี้นะครับ จะเป็น เจดีย์นะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นนะครับเจดีย์ของหลวงตาสีนะครับ โสภโนนะครับนี่ เป็นรูปรูปปั้นนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านข้างไปอีกนะครับ นี่ครับ จะน่าจะเก็บอัฐิของท่านไว้นะครับ ท่านน่าจะเคยอยู่บริเวณ ถ้ำพระแห่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกุฏินะครับ มีน้ำอ๋อผมเดานะครับว่าน้ำที่ลงไปถ้ำพระด้านด้านล่างน่าจะมาจากแทงน้ำ ตัวนี้นะครับ ซึ่งน่าจะมีน้ำไหลเต็มเลยนะครับ นี่ครับ อืมตัวนี้จะเป็นกุฏิไม้นะครับ ทำด้วยเสาปูนนะครับ ฝั่งด้านข้างนะครับจะเป็น เจดีย์สีขาวนะครับนี่ของหลวงตาสีนะครับตั้งอยู่บริเวณหน้าผานะสามารถจุดสังเกตได้ง่ายนะครับ นี่ นี่ครับ ทำด้วยไม้นะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปตามหา ถ้ำ ผาด่านแล้งนะครับ นี่ครับรู้สึกว่าเราจะเจอแล้วนะครับถ้ำผาผาด่านแล้งนะครับ ด้านนี้นะครับจะ เป็น จะเป็นชะโงกหินนะครับ นี่ จะเป็นชะโงกหินนะครับที่เขาบอกว่าเหมือนกับ ปีกของพญาแร้งนะครับเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นเหมือนกันกับผมหรือเปล่านะ ก็คือนี้จะเป็นหัวนะครับแล้วก็ฝั่งด้านข้างจะเป็นพญาเหยี่ยวนะพญาแร้งนะครับ ที่มาของ ผาด่านแล้งนะครับ นี่ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ด้านล่างถ้ำนะครับนี่ แล้วก็นี่ครับ ฝั่งด้านนี้นะครับนี่ โอ้โหเห็นไหมครับที่บอกว่า จะเป็นเหมือนเหมือนกับปีกพญาแร้งจริงๆด้วยนะครับ นี่ ก็คือเหลือร่องรอยนะครับ เป็น ข้าวของเครื่องใช้ของพระสงฆ์นะครับ เป็นพวกหมอนนะครับ เสื่อจีวรนะครับ ทางด้านนี้นะครับ อืม นี่ดูฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งมีความสวยงามมากครับ นี่นะครับ ก็คือรกร้างแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่ น่าจะมีแค่นี้นะครับเบื้องต้นนะ แต่ลึกๆแล้วก็ มีความยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นเหมือนกับพญาแร้งนะครับกำลังจะปีก กำลังจะบินนะครับ นี่ โอ้ ทางเดินจงกรมเก่านะครับบริเวณนี้นะ เดี๋ยวให้ชมวิวบรรยากาศอีกรอบนะครับ ก็คือจะยาวไปฝั่งโน้นเลยนะ เห็นไหมครับ นี่ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เหมือนกับพญาแร้ง แต่ว่าหลักๆแล้วก็ก็คือหัวเขาจะอยู่บริเวณกลางนะ นี่ ก็ ด้านหลังผมนะครับ จะเป็นเหมือนกับพญาแร้งนะครับ นี่เห็นไหมข้างบนสวยงามมากครับ ก็วันนี้ผมได้พาคนดูนะครับ มาดู ถึงจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูมันจนจบนะครับ คลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูสถานที่แห่งไหนนะครับ ฝากติดตามรับชมผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกกำลังใจนะครับ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจผมเสมอมานะครับไอจะเก็บไอ คอมเมนต์ จากคนดูนะครับ ที่คอยให้กำลังใจผมนะครับ เป็นแรงผลักดันนะครับ ในการทำคลิปดีๆนะครับ มาให้ชมเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาคนดูไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยครับ